ที่นะครับสำหรับ signature ของร้านนะฮะเมนูต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีเมนูต่อไปครับเป็นเมนูอะไรครับ
ชาพีชครีมชีสค่ะ
ฮะ
ชาพีชครีมชีสค่ะ
ชาอะไรพี่ยุชาคีฟินติส
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
ผมไม่เหมาะกับร้านกาแฟมั้ง เมนูอะไรยากๆปกติสั่งแต่เอสเปรสโซ่กับโอเลี้ยง
เอ๊ะอะไรนะครับอะไรเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่กับโอเลี้ยง
มันไม่ถูก
เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่นะครับ
อ๋อ ไม่เอาใหม่อะไรนะชาอะไรนะ
ชาอะไรครับ
ชาพีชครีมชีสค่ะ
ชาพริสคิมชีสนะครับ
ชาพีชครีมชีส
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
ครับคุณผู้ชมครับระหว่างพวกเราถ่ายทำนะครับก็มีบรรยากาศ ลูกค้าเนาะลูกค้า มาซื้อกาแฟมาชิมกาแฟกับแชร์คาเฟอีน เดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณลูกค้า สักคนหน่อยนะครับ สวัสดีคุณลูกค้านะครับ วันนี้มาสั่งเมนูอะไรเอ่ย
วันนี้สั่งชาพีชไปแล้วค่ะ
อ๋อสั่งชาพีชนะครับนี่ก็คือลูกค้าสาวสวยนะครับนี่ มาชิมกาแฟนะครับสำหรับคุณลูกค้าคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับอยากได้บรรยากาศทั้งกาแฟอร่อยนะครับแอร์เย็นนะครับแล้วก็ อาหารตาอาหารอะไรเยอะๆนะครับ แวะมาที่แชร์คาเฟอีน เอาไป
โอเค โอเค นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับลูกค้าผู้ใดเด้ออยู่บ้านไกลเดินเคียงไม่มีแต่กาแฟอย่างเดียวนะเรายังมีหนมนะครับมาผมพามาเบิ่งหลบท่าแหม อันนี้นะครับนี่เป็นเค้กนะในระหว่างที่ลูกค้ารอนะครับรอกาแฟนะครับไม่ต้องรอนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับตรงนี้นะลาบูบูนะครับสามสหายนี่ก็จะช่วยกัน ดิ้วบรรยากาศให้นะครับหรือจะมีในส่วนของจังหวะที่รอนะครับลูกค้าอาจจะมีในการเนี่ยอาหารขบเคี้ยวถั่วอบนะถั่วอบคุณแม่อรัญญาถือว่าอร่อยมากเลยนะ
กับแก้ม
ชิมดูนะ นี่ครับกำลังระหว่างรอนะหรือซื้อไปฝากคนทางบ้านได้นะครับนี่ครับหรือจะเป็นในส่วนของน้ำผึ้งนะครับนี่ครับนี่ครับพี่ป๋อนี่ครับ นี่ครับองุ่นโอ้องุ่นพะนะ
ทุเรียน
อันนี้ไม่ใช่ทุเรียนมียางหรือเปล่าครับทุเรียนมียาง ขนุนนะครับขนุน
นะครับ
บักมี่มานะว่า มีบ้านเราเนี่ยครับบักมี่ยังครับ
ขนุนบะหมี่อบกรอบ
นี่ครับระหว่างรอเด้อระหว่างรอหรือจะเป็นเกาลัดนะครับเกาลัดเราก็มีระหว่างรอนะครับมีหลากหลายเลยนะครับในส่วนนะครับ สำหรับลูกค้าเด้อ ลูกค้าต้องการที่จะได้เสื้อเนี่ย สวยมากเลยครับทำเสื้อสวยมากเลยครับ เสื้อร้านกาแฟนะครับแชร์คาเฟอีนนะครับ
แจกฟรี
มีจัดจำหน่ายนะครับนี่ครับ
ผ้านุ่มสบาย
สบายใส่สบาย
ใส่สบาย
ใส่สบายครับ ใส่ขึ้นมานี่หล่อกิ๊ดเลยอย่างพี่ปอนี่ หล่อนะครับ ปอดงไฟดูจากสีผมเขา
เดี๋ยวรอเมนูต่อไป แล้วไปใส่ลูกกันสุริค่านะน้องนะดีๆนะไม่ใช่เท่า ฮะ น้องอะไรน้องโบ๊ทใช่ไหม สวัสดีค่ะน้องโบ๊ทค่ะ เอ้ายังพอยังไปผ่าน
ครับ เอาสอบถามคุณลูกค้าหน่อยครับมาไก่ป่ะมาไก่ป่ะ
2 โลค่ะ
2 โลครับไอ้น้ำหนักขึ้นหรือเปล่า น้ำหนักขึ้น2 โล
ใช่
เอาก็เลย
เพราะ
มากินกาแฟตอนที่นี่เป็นไง
ใช่ค่ะกินกาแฟที่นี่ค่ะ
น้ำหนักลง
น้ำหนักขึ้นค่ะ
เอาน้ำหนักขึ้นโอ้โหถือว่ามาเป็นลูกค้าประจำมันป่ะโอ้ไม่เป็นไรกาแฟที่นี่เป็นไงอร่อยไหม
กาแฟที่นี่ก็รสชาติแปลกดีค่ะไม่เหมือนที่อื่น
อ๋อเป็นรสชาติเฉพาะตัวเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะหากินไม่ได้จากที่อื่น
กินไม่ได้นะเปิดทุกวันไหมครับที่เนี่ยผมที่เคยมา
ที่นี่เปิดทุกวันค่ะ
อ๋อเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะติดถนนใหญ่เลยค่ะมองเข้ามาก็เห็นเลย
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ว่าลูกค้ารำคาญไป
โอเคครับมาเมนูที่2คือเมนู
ชาพีชครีมชีสค่ะ
ชาพริสครีมชีสนะครับโอเคพี่ปอรุยโซโล่
นะครับ เมื่อกี้สัมภาษณ์คุณลูกค้าว่ารสชาติที่นี่นะครับแปลกไม่เหมือนใครนะครับแชร์ครับยิน เดี๋ยวจะชิม ชาพีชครีมชีส เหมือนบ่
ชาพีชครีมชีส นี่ครับ ขออนุญาตนะครับ นะ โอเคน่ากินจังเลย
ที่
แชร์คาเฟอีนนะครับเมนูหลากหลายนะ
ชาพีช
ชาพีชครีมชีสนะครับถือว่าอร่อยนะสามอร่อยรสชาติมากเลยนะครับ อร่อยมากเลยมันจะมีในกลิ่นของชาของครีมนะครับของพีชเข้ามา3ตัวประกอบนะครับถือว่าชิมแล้วอร่อยถือว่าเมนูที่ หลากหลายนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบในส่วนของอยากตัดเปรี้ยวนิดนึงนะครับมี
นี้สำหรับใครที่
กินแล้วมี
เป็นแบบซึมๆเนาะเป็นแบบร้อนๆตัวนี้มัน
active นะ มันกินแล้ว active นะ มัน active ในร่างกายเราทำให้จากที่ภาวะง่วงซึมหรือไม่ตื่นตัวนะครับกินตัวนี้เข้าไปรู้สึกว่ามัน active นะร่างกายเราตื่นตัวได้ชินกินไหม อร่อยถึงเมืองบาดาล
สั่งได้เมนูนี้ นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับน่าจะเป็น สำหรับเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงเนาะ
ใช่
นะครับใครที่เป็นอาการซึมๆง่วงนอนนะครับตัวนี้ ชิมไปแล้วนะครับมันให้ความ สดชื่นข้างในนะครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ใช่คอกาแฟนะครับเราก็ยังมีเมนูตัวนี้แหละนะครับชาคิดนะชาถือว่าชาตัวนี้ชาพรีสตัวนี้ได้นะ ชาพรีส
อะไรนะ อะไรนะเมนูอะไรนะ
ชาคริส
ชาพีชครีมชีส
อ๋อผมเข้าใจนึกว่าเป็นชาคริสผมมองเห็นดาราเลยโอ้โหชาคริสล่ะชาคริสย้ำนำไม่ใช่
นะครับจบไปสำหรับ เมนู signature ของทางร้านเมนูที่2ชาพีชครีมชีสเดี๋ยวรอชมเมนูถัดไปครับ